กล้องวงจรปิดสุดคุ้มฟีเจอร์จัดเต็มของ HIKVISION รุ่น DS2CV1021G0IDW1 รุ่นนี้นะคะจะเป็นกล้องวงจรปิดแบบ Bullet Camera ค่ะ ที่ใช้งานสำหรับนอกอาคารหรือนอกตัวบ้านนะคะ ความคมชัดของรูปภาพและวิดีโอที่บันทึกได้จะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะคะ ความละเอียดของภาพอยู่ที่ 1920 x 1080p ค่ะ เซ็นเซอร์จับรูปภาพ Progressive Scan CMOS แล้วก็ตัวเลนส์คงที่แบบ 2.8 เซนติเมตรค่ะ แสงอินฟราเรด 30 เมตร มีการบีบอัดวิดีโอแบบ H264 หรือว่า H264 บวก จัดเก็บข้อมูลลงใน micro SD card ด้วยความจุ 128 GB นะคะ การเชื่อมต่อแบบไร้สายนะคะ รองรับการเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi ค่ะ มีไมโครโฟนในตัวและรองรับการบันทึกเสียงค่ะ รองรับการกันน้ำกันฝุ่นและได้รับมาตรฐาน IP66 นะคะ กล้องวงจรปิดอึกถึกทนและคุณภาพดีนะคะ ใช้งานนอกบ้านได้ด้วยสเปคมากๆเลยค่ะ ใครสนใจกล้องวงจรปิดรุ่นไหนเพิ่มเติมทักพิกัดด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ